หาอยู่หากินค่ะพี่น้อง หาอยู่หากิน ลงสระ ตกปลาค่ะ พูดแล้วค่ะทางลงไปพูดละ ตกปลาบ่อนี่ล่ะค่ะสระนี่ล่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลุ้นกันค่ะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นค่ะ ยกแรกแหกหมัน มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง ยกแรกแหกหมันเนาะค่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยได้แล้วค่ะได้แล้ว ได้แล้วจ้าหมานจ้าหมานหมานยกแหลกแหกหมาน ใส่ถุงนี่ล่ะค่ะ เอาถุงมานำ โอ้ย โอ้หลุดหลุด โอ้ยหลุด หลุดพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ค่ะค่ะมัน บ่ได้ก็สิเสียดายอยู่เด้นี่ค่ะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ค่ะ ได้อยู่ ใส่ถุงเลยค่ะ อ่า ลงไป เกือบหลุด หลุดแต่ว่าจับได้ ใส่ ใส่อาหารนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ ยกที่สองค่ะยกที่สอง เริ่ม <laughs> โชค ยกที่สอง ยกที่สองจะยกที่สองเออ ยกที่สองได้ปลาไอ้นั่นเจ้าค่ะ <laughs> ได้แล้วค่ะ ได้ปลาไอ้ ปลาขาวตะเพียนจ้ะพี่น้องได้แล้วค่ะ ค่ะ อ่ายกที่สองหมานค่ะหมานหมานหมานขนาดเลยมือนี้หมาน ปลาขาวตะเพียนจ้ะหมาน ใส่ถุงเลยค่ะใส่ถุงเลยค่ะ ค่ะตัวใหญ่เลยค่ะ ยกที่สองค่ะได้สองตัวค่ะ ต่อไปก็ ต่อไปก็สิเป็นยกที่สามจ้ะ อาหาร โอ้หลายแทะ ก้อนใหญ่แทะ ค่ะ ใหญ่ก็เอาโหลด เอาโหลดจ้ะพี่น้อง เอาเริ่มค่ะ เริ่มชกค่ะยกที่สามค่ะ ยุรุ่นค่ะรุ่นยกที่สาม หาอยู่หากินเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อีสานบ้านนอก ขอกหน้า ยกที่สามโอ้โหย มักตึบเลย เอาไหมเอาไหมจ้ะเอาไหม ติด อาหารนะจ้ะ ไปค่ะ ไปค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยหมานอีกแล้วค่ะหมานอีกแล้ว อุ้ยหมานอีกแล้วพี่น้องจ๋าหมานอยู่ค่ะมือนี้หมานอยู่